นะฮะรถผู้ต้องหานะฮะคันนี้ได้ขับมา เข้ามาในซอยนะครับ ตามที่พย ขึ้นแล้วนะฮะนี่คือตัว ขึ้นรถโดยสาร อุบลพิบูลนะฮะ นี่ฮะตอนนี้นะฮะนี่ครับตัวผู้ต้องหานะครับ
เป็นแฟนกันใช่ไหมกาฟิล กาฟิลใช่ไหมชื่อ
นะฮะรถผู้ต้องหานะฮะคันนี้ได้ขับมา เข้ามาในซอยนะครับ ตามที่ ลุกขึ้นแล้วนะครับ 7:16 น.ลุกขึ้นแล้วนะฮะนี่คือตัว ขึ้นรถโดยสาร อุบลพิบูลนะฮะหมายเลขทะเบียนรถเดี๋ยวยังไง ประกอบเป็นข้อมูลแนวทางการสืบสวนต่อไปครับนำเรียนผู้บังคับบัญชาและทีมงานนักสืบครับ จอห์นนี่ดูครับรถสองแถวมาถึงแล้วนะครับคันนี้นะฮะ นี่ฮะ คันนี้นะครับตามที่ เราได้ข้อมูลจากเจ้าของรถสองแถวที่เราเดินข้อมูลมานะฮะลงจากรถแล้วนะครับ เพราะอ้างว่ามาแค่คนเดียวนะฮะตรงตามกับที่พยานเจ้าของรถให้การมานะครับนี่ฮะตอนนี้นะฮะนี่ครับตัวผู้ต้องหานะครับ เดินมาแล้วนะครับเดินไปแล้วนะครับ เดินไปแล้วนะครับ เดินไปแล้วนะครับ เดินเข้าตลาดนะฮะ เดินเข้าตลาดไหมครับ
กูไหนครับ
เดี๋ยวเอา
ไม่รู้ครับ
เก่งเนาะทำไมตามรอยมาได้
ทีแรกมันให้บัตรนี้นะ
อืม
ตรงนี้มอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้ใช่ไหม
โน่นกุญแจมือเลย กุญแจมือเนี่ยกุญแจมือเนี่ย
เอาขนาด
บ่ให้มันฉี่ให้ฉี่
เป็นแฟนกันใช่ไหมกาฟิล กาฟิลใช่ไหมชื่อ
ครับ
ใครมีแฟนใหม่
คือเขา
เขาพยายามมีคนอื่นว่างั้นเถอะ
คือเขา มีอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่ยอม
อ๋อเขามีอยู่แล้ว
เขา คือ
เอาดีๆเอา
แรกผมก็ไม่รู้ครับคือเคยเห็นเขามาส่งกัน
แล้วกาฟิลเป็นทหารอยู่ตรงนั้นอยู่ที่บางเขนนี่คือราบ11หรือว่าที่ไหน
ราบ11
ราบ11ตรงเลยมศรีปทุมมานะ นิดหนึ่ง
อยู่ตรงบางเขน
บางเขนนะตรงเลยข้ามคลองมาเลยก็จะเจอมหาลัยศรีปทุมใช่ไหม
แขน
ราบ11ตรงบางเขนที่เราอยู่บางเขนผมงงว่าทะเบียนบ้านอยู่บางเขนใช่ไหม แล้วทะเบียนบ้านอีกที่ที่เมืองกาญที่จดไอ้โทรศัพท์ใครตอนนี้ที่ลองส่งให้เจ้านี่มันเป็นที่อยู่ใครอ่ะ เราถึงเอาหมอนไปอุดปากเขาเขาขัดขืนหรือเขาอะไรเหมือน
คือพอทำกันเสร็จใช่ไหมครับ ทีนี้ก็นั่งคุยเรื่องแฟนเก่าผมก็ถามเรื่องแฟนเก่า
อ๋อ
แต่ทีนี้เขาก็ถามเรื่องแฟนผมเหมือนกันคือแต่ผมก็ไม่มีครับมีแค่คนคุย คือผมไม่เคยออกจากร้านเกมเลย
โอ้
ไม่เกี่ยวคือไม่ได้ไปไหน
ข้อมูลตรงเนาะพี่เนาะคือกาฟิลก็คือมีอะไรกันเสร็จก็เลยนั่งคุยกันเนี่ยคุยกันอย่างนี้ใช่ไหมว่า
ครับ
เพราะอะไรถึง มีแฟนมี